สำหรับคนที่ใช้ iPad นะครับ เวลาต้องการที่จะ ให้เกิดเสียงเวลาเราพิมพ์ตัวแป้นพิมพ์หรือว่าคีย์บอร์ด จากตัวเครื่องนะครับนะครับ ปกติ หลายคนก็อาจจะไปตั้งค่าปิด ตัวเสียงสำหรับคีย์บอร์ดเอาไว้นะครับ วิธีการเปิดเสียงในส่วนของคีย์บอร์ดนะครับ ให้เพื่อนๆไปที่ แอป Setting หรือว่าตั้งค่านะครับ ตัวนี้นะครับ จากนั้นไปเลือกเมนูด้านซ้ายตัวนี้เลือกเสียง เสียงตัวนี้นะครับ จากนั้นเลื่อน ลงมาด้านล่างนะครับ ก็จะเจอในส่วนของ เสียงกดแป้นพิมพ์นะตัวนี้ เช่นว่า ปิดอยู่จึงไม่ได้ยินเสียงนะครับ เราต้องเปิด สวิตช์ตัวนี้นะครับ เสียงกดแป้นพิมพ์นะครับ จากนั้นก็พิมพ์นะครับ นะครับ เพื่อนๆก็จะได้ยินเสียงในส่วนของการกด แป้นพิมพ์นะครับ แต่ว่าบางคนอาจจะไม่ชอบในส่วนของเสียงสำหรับการกดแป้นพิมพ์ก็ได้นะครับ ก็ปิด รายการเทไปเลยก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนในการใช้งานนะครับ แต่แนะนำเวลาพิมพ์ หากเราเปิดเสียงไว้ก็จะ รู้ถึง การตอบสนองในส่วนของการพิมพ์นะครับ นะครับ ก็ได้อรรถรสในส่วนของการพิมพ์ ไปแบบรูปแบบหนึ่งนะครับ สำหรับใครที่ใช้ iPad ก็ลองดูนะครับ เปิดสวิตช์ตัวนี้นะครับ หากไม่ต้องการก็ปิด นี่เป็นพื้นฐานการใช้งานสำหรับบางคนที่อาจจะ เผลอไปกดปิดเสียง แล้วก็ต้องการที่จะ เปิดเสียงตัวคีย์บอร์ดกลับมานะครับ